สวัสดีฮะ เปิดคลิปมาก็เห็นยูจิต่อย จะเห็นได้ว่ายูจิมันต่อยมาฮิโตะไป 10 รอบนะครับ อันนี้ damage จะไม่เท่ากันสักรอบ ฝั่งขวานี่จะเป็น damage หลังจากรับ buff นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น damage ปกติแบบไม่มี buff โดยเฉลี่ยของ damage ฝั่งซ้ายที่ไม่รับ buff จะเป็น 13,400 รับ buff แล้วจะเป็น 19,000นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการ buff ตัวละครแล้วก็ damage ชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเกม และจะเกิดผลการคูณ damage มากขึ้น อันนี้เป็นเพิ่มอัตราการคูณความเสียหายที่ทำได้จะมีอยู่ 5 วิธีนะครับ อันแรกได้แก่ buff skill ที่เพิ่มความเสียหายท่าพิเศษของตัวละคร buff จากตัวละครที่ทำการโจมตีจะคิดคำนวณเป็นลำดับแรกนะครับ ส่วนอันที่ 2 จะเป็น effect skill ที่เพิ่มปริมาณความเสียหายที่ทำได้หลายครั้ง อันนี้จะพูดถึง effect skill เพิ่มความเสียหายหรือ buff เพิ่ม status เช่นตัวละคร buff อย่างโมโมะและยากะนะครับ อันที่ 3 จะเป็นลักษณะเฉพาะ ลักษณะเฉพาะก็คือการชนะสีแพ้สีของตัวละครกับ monster ที่เราเจอในด่านนะครับ ส่วน critical ตรงนี้ damage critical จะขึ้นอยู่กับความแม่นยำและโอกาสติด critical นะครับ แล้วก็แยกออกมาอีกเป็นโคคุเซนโคคุเซนนี่จะแรงกว่า critical ตรงนี้จะเป็นรูปเปรียบเทียบ damage แล้วก็การคูณอัตรา damage นะครับ ซึ่งการตีศัตรูที่แพ้ทางจะคูณ damage ขึ้นมา 1.5 ส่วนการตีศัตรูที่ติด resist จะเอาไปคูณ 0.5 ส่วนตรงนี้จะเป็นการตีติด critical ซึ่งการตีติด critical ในเกมนี้จะคำนวณอยู่ที่ 1.2 ถึง 2 นะครับ คือเอา damage ตัวละครที่ทำได้ไปคูณ 1.2 ถึง 2 ส่วนนี้จะเป็นติดโคคุเซน การติดโคคุเซนเนี่ยจะคูณ damage 1.5 ถึง 3.5 นะครับ เกือบ 4 เท่า เพราะฉะนั้นโคคุเซนนี่มันจะแรงกว่าการติด critical ธรรมดา ซึ่งในเว็บเกมวิทเขาได้คำนวณ damage ที่เราคำนวณได้ง่ายที่สุดก็คือ stat ตัวละครบวกเปอร์เซ็นต์ memory แล้วก็บวกไอ้พวก achievement แล้วก็ status ที่เพิ่มขึ้นมาตาม rank ID ของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็น stat ของตัวละครที่เราเอาไปเล่นจริงๆ เอาไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ damage ที่อยู่ใน skill ก็คือกายภาพกับไสยเวทก็แยกกันไป หรือว่าเป็น damage ผสมก็คูณทั้งคู่นะครับผม แล้วการคำนวณของเกมนี้หลังจากนี้ผมจะอ้างอิงจากของ Official นะครับถ้าผมต้องขอบคุณข้อมูลที่ผมหาจากฝั่งญี่ปุ่นช่อง ACHT นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอนี้ ทุกคนสามารถไปติดตามคลิปต้นทางที่ผมนำข้อมูลนี้มาได้นะ โอเค อ้างอิงอันแรกของ Official นะครับ การคำนวณความเสียหาย สูตรคำนวณความเสียหายของเกมนี้คือค่าพื้นฐานก็คือค่าตัวละครที่บวกจาก mem และค่า rank ID ของเรานะครับ และก็การปรับค่าคุณสมบัติตัวละคร อันนี้จะเป็น skill การ buff ของตัวละครที่เราใช้ตัวนั้น เน้นว่าตัวที่เราใช้ตัวนั้นนะครับ แต่แล้วคูณเข้ากับการปรับค่าคุณสมบัติ skill ตรงนี้จะเป็น buff จากตัวละครอื่น และคูณเข้ากับการปรับค่าของการเบรกนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อบอสเกราะแตก damage จะเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็คูณการคำนวณพิเศษหารด้วยการป้องกันความเสียหาย การป้องกันความเสียหายเนี่ยมันจะเป็นของศัตรูที่เราเจอในด่าน ซึ่งเกมเนี่ยเราจะดูค่าพลังของ monster ที่เราเจอไม่ได้ มันจะดูได้แค่ว่ามอนตัวนี้ต้านทานอะไรและไม่รับอะไรและมี buff อะไรนะครับ แต่เราจะดูค่าพลังทั้งหมดของมอนไม่ได้ ซึ่งเรื่องต้านทานเนี่ยเกมก็จะบอกอยู่ว่าตัวนี้ต้านทานอะไรไม่รับ damage ชนิดไหน ในการที่เราจะทดลอง damage กับการ buff ผมแนะนำให้ลองกับมอนที่ไม่มีต้านทานอะไรเลยนะครับ เช่นบอสโจโกะในด่านสุดขีด2ตัวนี้ไม่มีต้านทานอะไร ใส่แค่การ์ดโล่ใบหนึ่งไปก็ตัวละครเราก็ยืนไหวแล้วนะครับ เราสามารถทดลองการ buff หรือการ debuff ได้ โอเคจากสูตรคำนวณตรงนี้นะครับ ซึ่ง point ที่ Official ได้ประกาศมาก็คือมีตัวละครในเกมที่ไม่สามารถทำให้ติดประกายทมิฬได้ ก็คือติดคีปกติได้ แต่จะไม่มีทางติดประกายทมิฬซึ่งอันนี้จะอิงตามในอนิเมะและมังงะนะครับ ตัวละครที่ไม่สามารถติดประกายทมิฬได้ ส่วนความเสียหายเมื่อเกิด critical และ critical สีดำจะแตกต่างกันไปตาม skill ที่ใช้นะครับ ซึ่งถ้าตัวละครมันมี buff damage ให้โคคุเซนตัวละครนั้นก็จะแรงขึ้นอีก เช่นยูจิ1ปียูจิสีเหลืองที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ JP ตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นตัวละครที่สามารถทำโคคุเซนได้ เราควรเน้นเพิ่มอัตรา critical ให้สูงขึ้น เพื่อให้มันรีด damage ได้สูงที่สุดนะครับ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นสูตรคำนวณอีกรอบหนึ่งแต่ตรงนี้จะมีตารางแถมมาด้วยจากรูปนี้นะครับที่เกมปล่อยออกมา ก็สูตรคำนวณตรงนี้อันเดิม แต่จะมีตารางนี้เพิ่มขึ้นมา สูตรคำนวณจะวัดจากค่าพื้นฐานของตัวละคร เอาไปตัดสินตามหัวข้อด้านล่างพารามิเตอร์ที่ขึ้นอยู่กับตัวละครและสถานการณ์จำลอง ก็คือแต่ละด่าน damage จำลองมันจะไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเสน่ห์ของเกมนี้ คือเราไม่สามารถเห็น damage ที่ชัดเจนเท่ากันทุกรอบการเล่นได้นะครับเอฟเฟกของ skill ตัวละครที่เราใช้แล้วก็มีหรือไม่มี buff ก็จะวัดกันตรงนี้ แล้วก็มีหรือไม่มี critical และ critical สีดำนะครับ damage จะวัดกันอยู่ที่ 4 อย่างนี้ ก่อนที่จะประมวลผลเป็น damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็การปรับคุณสมบัติตัวละครตรงนี้จะเป็นการชนะสีแพ้สีนะครับ ส่วนการปรับค่าคุณสมบัติ skill ตรงนี้จะเป็นการโจมตีระยะใกล้ระยะไกล แล้วก็ความรุนแรงไฟและพิษนะครับ สถานะการโจมตี แล้วก็รูปแบบการโจมตีของตัวละคร ซึ่งเกมเนี่ย skill เราต้องอ่านอย่างละเอียดหน่อยในการใช้ skill แต่ละอย่าง การปรับค่าเบรกตัดสินจากว่าศัตรูอยู่ในสถานะเบรกหรือไม่ คือถ้าศัตรูติดเบรกมันจะรับ damage เพิ่มขึ้น ตรงนี้พื้นฐานทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็การคำนวณพิเศษ การคำนวณพิเศษเนี่ยใช้ในบางเอฟเฟกต์ภายในแผนที่กิจกรรม หรือเอฟเฟกต์เคาน์เตอร์หรือบาง skill เฉพาะนะครับเอฟเฟกต์เคาน์เตอร์นี่ก็เช่น skill ของโทโดหรือว่ามิวะที่จะเคาน์เตอร์ศัตรูส่วนใช้ในบางกิจกรรม พวกนี้จะเป็นกิจกรรมเดินด่านที่เราจะได้ buff พิเศษในกิจกรรมนั้นๆนะครับการป้องกันความเสียหายตรงนี้เป็นสิ่งที่ Official เพิ่งประกาศออกมาในช่วงที่ตัวละคร debuff เริ่มเข้ามาในเซิร์ฟ JP นะครับการป้องกันความเสียหายก็คือต้านทานของ monster ที่อยู่ในด่าน ซึ่งเราจะอ่านได้ตามรายละเอียดของหอคอย แต่อาจจะมีซ่อนไว้ด้วยนะครับ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นข้อมูลจากคลิปที่ผมนำมานะครับ ทางซ้ายเนี่ยเขาจะสรุปเรื่องการคูณ damage status พื้นฐาน ค่าสัมประสิทธิ์การปรับค่าศิลปะการต่อสู้ที่เหลือบวกโบนัส rank อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราอ่านมาจากเว็บเกมวิดคือ status ตัวละครบวกการ์ด memory แล้วก็บวก rank เสร็จแล้วเอาไปคูณกับค่า skill ค่า skill ก็ขึ้นอยู่กับว่า skill นั้นเป็นกายภาพเป็นไสยเวทมันก็จะไปคูณกับ status ของตัวละคร เสร็จแล้วก็คูณเข้ากับค่าสัมประสิทธิ์ศิลปะการต่อสู้ ตรงนี้จะเป็น buff ตัวละคร buff ของตัวละครที่เราใช้นะครับไม่ใช่ buff ของตัว buff ส่วนตรงนี้จะเป็นค่า buff ความเสียหายที่ได้รับ อันนี้จะได้จากการ buff ของตัว buff นะครับผมค่าป้องกันความเสียหายจากศิลปะการต่อสู้เนี่ยตรงนี้มันน่าจะแปลมาจากการรับ damage เพิ่มขึ้นของศัตรูนะครับบวกวงเล็บ critical และคูณเข้ากับโบนัสความเสียหายที่ทำได้ขนาด critical หรือ 6%แล้วก็วงเล็บปิดแต่แล้วเอามาคูณกับสัมประสิทธิ์คุณสมบัติความต้านทานต่อสี และจุดอ่อนความต้านทานการโจมตีระยะไกลและระยะใกล้นะครับเสร็จแล้วคูณค่าสัมประสิทธิ์พลังจิตที่เป็นพิษหรือว่าติดสถานะไฟลวกนะครับซึ่งอันนี้ก็ ตอนนี้ในเกมยังมีน้อยอยู่ แล้วก็เอามาคูณกับค่าโบนัส break damage แล้วคูณเข้ากับโบนัสความเสียหายเมื่อทำให้ศัตรูสับสนนะครับและนำมาหารเข้ากับการป้องกันความเสียหายของศัตรูซึ่งอันนี้คือสูตรคำนวณความเสียหายก่อนที่จะแสดงผลให้เราเห็นในเกม ซึ่งจากการที่คุณทีมได้ทดลองเล่นดูนะครับทำให้รู้ว่าตอนเนี้ยการ debuff ค่อนข้างส่งผลมากๆกับการเล่นในเซิร์ฟ JP ซึ่งตอนที่เซิร์ฟ global อ่ะมันยังมีตัว debuff ไม่เยอะ มันยังมีแค่เมงุมิแล้วก็อินุมากิสีเหลืองนะสองตัวนี้ทำให้รู้ว่าการที่เราจะทำให้ได้ damage ที่มีประสิทธิภาพที่สุด ก็คือการต้องมีทั้ง buff แล้วก็ debuff debuff ที่ทำให้ศัตรูรับความเสียหายเพิ่มขึ้นในทีมนะครับตัวโมโม SSR นะครับผมและตัวโมโม SR สองตัวเนี้ยมี buff damage ที่ทำได้เลเวล10 เท่ากันที่ 68.7%แต่ตัว SR มันจะเป็น 2 turn และ 1 ครั้ง ซึ่งถ้าใช้ตัว damage หลาย hit ตัว SR จะไม่เหมาะ แนะนำให้ใช้ตัว SSR ดีกว่า ตัวนานามิเป็น buff เพิ่มความเสียหาย 34.4%ให้ทีม 4 turn นะครับ และครูใหญ่ยากะเป็น buff กายภาพ และก็ไสยเวทแยกกันที่ 45.8%อย่างละ 45.8%เป็นเวลา 4 turn ซึ่งในทั้ง 3 ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูของโมโมจะเป็น 2 turn ที่ 8.7 ส่วนของนานามิจะเป็นที่ 34.4 คูณ 4 และยากะจะเป็น 45.8 คูณ 4 และ damage ทั้ง 3 ตัวจะออกมาได้เท่านี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวนานามิ full buff 4 turn จะ buff ได้สูงกว่าตัวโมโม SSR buff ได้สูงกว่า 0.2 นะครับแต่ใช้เวลา 4 turn ซึ่งโมโมก็จะดีกว่าเพราะมันจะเร่ง buff ได้เร็วกว่า และยากะเป็น buff 4 turn เบ็ดเสร็จจะได้ 183.2%แต่ถ้าว่าอันนี้ผมได้ test damage แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นทีมที่ผมใช้ตัวละคร 3 ชนิดก็คือตัวละคร damage ไสยเวทและตัวละคร damage กายภาพ และตัวละคร damage ผสมนะครับ skill 3 ของยูตะเป็น damage ผสมระหว่างกายภาพและไสยเวทส่วนยูจิ skill 3 เป็น damage กายภาพล้วนนะครับและโกโจ skill 1เป็น damage ไสยเวท skill 2เป็น damage กายภาพ แต่ว่าผมได้ test ด้วย skill 1แบบไม่ใช้ buff ของตัวเองนะครับซึ่งผมได้เอา 3 ตัวเนี้ยไปทดลองกับทีมที่ใช้ตัว buff สร้างความเสียหาย และอีกรอบหนึ่งด้วยทดลองกับการใช้ตัว buff เป็นยากะที่เพิ่ม status ในตัวละครนะครับและการใช้ 2 ตัวละครนี้ในการ buff ไม่ได้กด buff จากตัวละครที่มีอยู่นะทุกคนใน turn ที่ 1 กับ2อ่ะทุกตัวทั้ง 3 ตัวเนี้ยจะออกแค่ skill 1นะครับส่วนใน turn ที่ 3 กับ 4 ของยูตะกับยูจิ2ตัวนี้จะออก skill 3 2 รอบนะครับส่วนโกโจเนี่ยจะออก skill 1ทั้ง 4 รอบเลย ซึ่งของโกโจเนี่ยจะวัดได้ค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะว่าบอสมันเบรกไม่พร้อมกันใน 2 รอบเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูก็คือตรงตัว damage ผสมและ damage กายภาพครับ มันต่างกันค่อนข้างเยอะในการใช้ 2 ตัวนี้ ใน turn ที่ 3 เนี่ยของยูตะจะสร้าง damage ได้ 62,867 ด้วย skill 3 ใน turn ที่ 3 ของยากะยูตะสามารถสร้าง damage ได้ 45,539 นะครับ กับบอสตัวเดียวกันก็คือโจโกะส่วนใน turn ที่ 4 ตอนใช้นานามิเนี่ยยูตะสร้าง damage ได้ 4,780 แต่ในการ buff ของยากะทำได้ 8141 ซึ่งมันติดโคคุเซนทั้งคู่ แต่ว่ารอบ turn ที่ 4 เนี่ย ของการใช้นานามิเนี่ยมันจะติด 2 ครั้ง ตัวยากะนี่ติดแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่ามันติดโคคุเซน damage มันก็เลยโดดขึ้นมาเยอะมากในรอบ turn ที่ 4 ส่วนของยูจิตัวเนี้ย damage แบบไม่ติดโคคุเซนเลย มีแค่คีนะครับ แต่ damage ก็ยังต่างกัน ของยากะเนี่ยขนาดติดคีนะ แต่ของตอนใช้นานามิเนี่ยไม่ติดคี damage 73,000มันมากกว่ากันประมาณ 2,000 นะครับ รอบ turn 3อ่ะห่างกันค่อนข้างเยอะ ขนาดไม่ติดคี damage มันจะอยู่ที่ 51,000แต่ของยากะใน turn ที่ 3 damage ได้ 39,000จะห่างกันหลักหมื่นเลย ตรงนี้เลยทำให้เรารู้ว่าตัวละครที่เป็นสายกายภาพหรือสาย damage ผสมอ่ะการ buff เพิ่มความเสียหายจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าการ buff stat นะครับ ในส่วนของการ buff stat อ่ะคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นโมโมะ versus ยากะ จะเห็นได้ว่า damage โกโจที่ใช้ buff ของยากะมันจะแรงกว่าการใช้ buff ของโมโมะเพราะ buff ของยากะไปบวกให้กับ status ที่สูงอยู่แล้วของโกโจเสร็จแล้ว skill เพิ่มความเสียหายที่ skill 3ของโกโจเนี่ยมันเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับซึ่งทำให้เราสรุปได้ว่าตัวละครสายกายภาพและตัวละครสายเวทที่ไม่มี skill เพิ่มสายเวทให้ตัวเอง หรือไม่มี skill เพิ่มความเสียหาย ตัวพวกนี้ที่ไม่มี buff ของตัวละครจะเหมาะกับการใช้ buff เพิ่มความเสียหายมากกว่าคลิปนี้ต้องขอบคุณสมาชิกของช่องเราเลยนะครับที่ช่วยผมในการเรียบเรียงข้อมูล ขอบคุณคุณทีมในการช่วยเช็คตัว debuff ในเกมนะครับ แล้วก็เช็ค damage ตัว buff ด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณเอดีน้อยที่แนะนำผมในการใช้ Chat GPT ในการแปลนะครับผม แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube ฝั่งญี่ปุ่นที่ผมเอาข้อมูลมาด้วยนะครับ สามารถไปติดตามช่องนี้ได้นะครับ เขาจะเน้นเล่นการ burst damage เป็นหลัก แล้วก็มีไกด์หอคอยด้วยนะทุกคน นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน